One, two, three, four.
สวัสดีครับสำหรับ Weekly Invest ประจำวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคมนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราก็มีกอง Fund of the Week นะครับทั้งหมด 3 กองนะครับก็คือ SP West Small นะครับซึ่งก็ตั้งแต่จัดตั้งนะครับก็มีผลตอบแทนนะครับบวกมาประมาณ 2.8% นะครับรวมถึง SP Power นะครับซึ่งเป็นกองพลังงานสะอาดนะครับซึ่งเป็น top pick ของเราในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งภาพรวมนะครับเรามองว่ากอง Power เองนะครับตลอดทั้งปีนี้เองเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยผลกระทบหลักๆก็คือเรื่องของการขึ้นอัตราของดอกเบี้ยของเฟดตั้งแต่ปี 2022 นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับแนวโน้มของเฟดเองที่เรามองว่าน่าจะเริ่ม peak แล้วก็น่าจะมีการ cut rate ได้ในปีหน้าเนี่ยก็ทำให้ความ sensitive นะครับของหุ้นโดยเฉพาะ Clean Energy เองเนี่ยก็ดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็บวกมาได้ค่อนข้างแรงนะครับเราเลยมองว่า ภาพรวมของหุ้นกลุ่ม Clean Energy เองเนี่ยมีโอกาสที่จะ bottom ไปแล้วค่อนข้างสูงนะครับทำให้เราหยิบ SP Power ขึ้นมานะครับเป็น top pick ในสัปดาห์นี้นะครับ รวมถึงกองที่3นะครับคือ SP India นะครับที่เรามองว่ายังมีโอกาสเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ สำหรับสรุปสภาวะตลาดทุนนะครับ week นี้เราก็มองว่าSanta Claus Rally นะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้ตลาดหุ้นเองในสิ้นปีนี้มีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อเนื่องนะครับก็ทำให้หุ้นสหรัฐนะครับก็มีโอกาสที่จะทำ new high นั่นเองนะครับภาพรวมนะครับใน week นี้เนี่ยก็มามีนำมาฝากนักลงทุนนะครับทั้งหมด 2 เรื่องนะครับเรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องของFund Manager Survey นะครับที่มองว่าหุ้น US Small Cap เองเนี่ยมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้ดีนะครับหลังจาก Fed peak หรือว่า Fed หยุดขึ้นดอกเบี้ยไปนั่นเองนะครับภาพรวมนะครับในหน้านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าภาพรวมของ US Small Cap เองเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีนะครับหลังจากที่เฟดเนี่ยหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราดูกราฟด้านซ้ายมือนะครับก็จะเห็นได้ว่าหุ้นเล็กนะครับหรือว่า small cap เองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้ดีนะครับหลังจากที่เฟดเนี่ยมีการหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยหลังจากผ่านไป 1 ปีนะครับหุ้นเล็กเนี่ยสามารถ perform ได้ถึงเกือบ 20% เลยนั่นเองนะครับอยู่ที่ประมาณ 18.5% หลังจากเฟดเนี่ยหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว 1 ปีนั่นเองนะครับเหตุผลมาจากอะไรนะครับซึ่งต้องบอกว่าเหตุผลเนี่ยก็มาจากการที่ปัจจุบันนะครับกลุ่ม small cap เองเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีการพึ่งการกู้ยืมในแบบ floating rate ค่อนข้างเยอะนะครับเกือบครึ่งหนึ่งเลยของ Russell 2000 นะครับที่มีการกู้ยืมมาลงทุนในลักษณะของ floating rate ซึ่งมากกว่าใน S&P หรือว่าหุ้นขนาดใหญ่ที่มีเพียงแค่ 9%เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ความ sensitive นะครับของหุ้นโดยเฉพาะกลุ่ม small cap เนี่ยน่าจะมี positive earning revision ที่น่าจะดีกว่าหุ้นขนาดใหญ่นะครับก็เลยทำให้หุ้นเล็กเนี่ยในปี 2024 นะครับน่าจะมีโอกาสที่จะ perform ได้ดีนั่นเองนะครับซึ่งถัดมานะครับกราฟขวามือนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ตัวของ net income growth นะครับก็มีโอกาสที่จะ perform ได้ดีนะครับสำหรับตัวของ US small cap นั่นเองนะครับซึ่งเราใช้ดัชนีของ Russell 2000 นั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าตัวของ net income growth เองเนี่ยก็มีโอกาสปรับขึ้นนะครับในสำหรับปี 2024 เนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าหากเทียบกับ S&P 500 เนี่ยก็คือปรับขึ้นได้ค่อนข้างเยอะกว่าค่อนข้างมากนะครับสำหรับตัวของ net income growth นะครับ ในด้านของ Fund Manager Survey นะครับจะเห็นได้ว่าภาพรวมเนี่ย ในกราฟด้านซ้ายมือนะครับเราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับในเดือน November นะครับหรือเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ภาพรวมนะครับของ Fund Manager Survey เองเนี่ยเขาก็มองว่าหุ้น small cap นะครับก็น่าจะเตรียม outperform นะครับในเดือนอีก 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยน่าจะ perform ได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเองนะครับรวมถึงกราฟด้านขวามือนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า หุ้น small cap นะครับปัจจุบันเนี่ย Fund Manager เขาก็มองว่ามีโอกาสที่จะ perform มากที่สุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนในปี 2021 เลยนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับของสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของภาพรวมตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับในปี 2023 นะครับรวมถึง direction นะครับของหุ้นนะครับรวมถึงสินทรัพย์อื่นๆในญี่ปุ่นเนี่ยในปี 2024 ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็มาเริ่มกันที่สรุปภาพรวมตลาดหุ้นญี่ปุ่นกันก่อนนะครับในปี 2023 นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าหุ้นญี่ปุ่นนะครับในกราฟด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นได้ว่ายังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับตัวของ real GDP growth นะครับจะเห็นได้ว่าในปี 2022 เนี่ยก็คือโตประมาณ 1% นะครับสำหรับตัวของ real GDP ของญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะปิดได้ที่ประมาณเกือบ 2.1% นะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างสูงนะครับในปี 2023 นะครับแล้วก็ forecast นะครับในปี 2024 ก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นอีกประมาณ 1.2% นะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่ายังมีโอกาสเติบโตได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับตัวของ long run potential growth rate ที่ประมาณ 0.5% นะครับสำหรับสรุปสั้นๆนะครับภาพรวม 4 ปัจจัยหลักๆในปี 2023 นะครับว่าหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับข้อ1นะครับก็จะเห็นได้ว่าความยืดหยุ่นของ yield curve control นะครับของพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการส่งสัญญาณ relax ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับจาก 0.25 นะครับเป็น 0.5 จนปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 1% นะครับแล้วก็ภาพรวมนะครับของ BOJ เองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับต่ำในปีหน้านะครับรวมถึงการปฏิรูปตลาดหลักทรัพย์ของโตเกียวนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้ปีนี้เนี่ยหุ้นญี่ปุ่นสามารถ perform ได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการ boost ตัวของ price per book value นะครับรวมถึงการลดการ cross shareholding นะครับรวมถึงปีนี้นะครับเป็นปีที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำจุดสูงสุดนะครับในรอบ 30 ปีนะครับทั้งดัชนีนิเกอินะครับรวมถึง Topix Index นะครับ สำหรับ Outlook นะครับของหุ้นนะครับหรือว่าอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ค่าเงินเยนในปี 2024 นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับภาพรวมของหุ้นนะครับจะเห็นได้ว่าในมุมมองของเรานะครับในปี 2024 เรามองว่าหุ้นญี่ปุ่นยังมีโอกาสที่จะ perform ได้ดีนะครับจาก valuation ที่ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างถูกนะครับถ้าหากเทียบกับ develop market นะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือว่ายุโรปเองเนี่ยที่ PE ratio ของตลาดประมาณ 15 เท่านะครับแล้วก็ price per book value ที่อยู่ประมาณ 1.15 เท่านะครับแล้วก็การ support จาก domestic flow support คือบัญชีนิซ่านะครับที่มีการเพิ่มวงเงินการลงทุนมากถึง 3 เท่านะครับในปี 2024 หรือปีหน้านี้นะครับแล้วก็ flow ที่เข้ามาสูงสุดในรอบ 9 ปีนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ทำให้หุ้นญี่ปุ่นสามารถเติบโตได้คือเรื่องของการหลุดจากเงินฝืดนะครับเข้าสู่สภาวะเงินเฟ้อนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายๆประเทศเนี่ยกลัวเรื่องเงินเฟ้อแต่ว่าญี่ปุ่นกลายเป็นปัจจัยบวกนะครับที่ทำให้เขาสามารถปรับเพิ่มค่าแรงหรือว่าปรับเพิ่มสินค้า price and wage ได้นั่นเองนะครับก็ทำให้เรามองว่าหุ้นญี่ปุ่นนะครับยังมีโอกาสที่จะ perform ได้ดีจาก fundamental support ในปี 2024 นะครับ ในด้านของ interest rate นะครับเราก็มองว่า BOJ เองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะยุติอัตราดอกเบี้ยแบบติดลบนะครับในเดือน มกราคมนะครับถึงเดือนเมษายนในปีหน้านะครับจากติดลบ 0.1 ปัจจุบันนะครับขึ้นเป็น 0%นั่นเองนะครับก็ภาพรวมเรายังมองว่า long term interest rate เนี่ยก็ยังใกล้เคียงกับปีนี้ที่ประมาณ 1% ในด้านของ currency exchange นะครับก็จะเห็นได้ว่าในปี 2024 เองเนี่ยเรามองว่าค่าเงินเยนมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นนะครับจากทั้งปัจจัย 2 ปัจจัยหลักคือทั้งปัจจัยภายในและภายนอกนะครับ สำหรับปัจจัยภายนอกเนี่ยก็แน่นอนว่า ตัวของ Major Central Bank เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Fed หรือ ECB เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีหน้านะครับก็จะทำให้ตัวของ spread ระหว่างดอกเบี้ยนะครับของญี่ปุ่นนะครับกับประเทศ Major Country อื่นๆเนี่ยเริ่มมี spread ที่ลดลงนะครับซึ่งแน่นอนว่าจุดนี้เองก็จะทำให้เงินไหลกลับเข้าญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะส่งผลให้ค่าเงินเยนเนี่ยแข็งขึ้นนะครับจากปัจจัยภายนอก ในด้านของปัจจัยภายในก็คือเรื่องของ BOJ เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับจุดนี้เองเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ค่าเงินเยนเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นได้ในปี 2024 นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นมุมมองภาพรวมของ หุ้นนะครับอัตราดอกเบี้ยรวมถึงค่าเงินเยนนะครับในปี 2024 นะครับสำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามหลักๆในสัปดาห์นี้นะครับวันอังคารนี้นะครับก็จะมี การประกาศตัวเลขของ Core CPI ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็วันที่ 28 นะครับก็จะมีการประกาศตัวเลข Initial Jobless Claim นะครับกับ Pending Home Sales ของสหรัฐนั่นเองนะครับ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP FUND ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02-672-1111